พูดอะไรอ่ะแบบพูดไม่เก่ง
พูดไม่เก่งแต่รักหมดใจ
อืมอืมอืมได้อยู่ได้อยู่
<laughs> แล้วพี่กินข้าวยังครับ
เรียบร้อยแล้วครับเหมือนเมื่อกี้จะพูดอะไรเดีย
ใช่เหมือนเมื่อกี้พี่จะพูดอะไรเลยอ่ะ
ไม่ใช่เหมือนเมื่อกี้เราจะพูดอะไรหรือเปล่า
ไม่พี่แต่ว่าเหมือนเมื่อกี้พี่จะพูดอะไร
ยังไม่มีเลย
ไม่ <laughs> พี่รู้จักเคป๊อปไหมครับ
รู้จักพี่ฟังเยอะมาก
จริงเหรอพี่เป็นติดพี่ชอบวงไหนบ้างอ่ะ
ใช่ เยอะเยอะเลยอ่ะก็ตามดูไปทั่วแต่ว่าแบบว่าเพิ่งมาตามนะเพิ่งมาตามเจนใหม่ๆแบ็คพิงก็ตามใช่แล้วก็ตอนนี้ก็
อืม
NCT Dream
กลิปหมดกลิปหมด
เยอะอ่ะเยอะเยอะจริงเราพูดอะไรมาก็น่าจะรู้จักหมดแล้วปกติเราตามอะไรนะเกิร์ลกรุ๊ปใช่ปะ
อ๋อคือตามหลายวงมากเลยครับแต่ว่าถ้าหลักๆเจมส์จะตามแบ็คพิงเป็นหลัก
อืมแบ็คพิงแบบท้ออ่ะรอจนท้อ
ใช่พี่มันจะ2 ปีแล้วพี่เรียนทันตานี่เรียนยากไหมครับ
ยากยากอยู่
แล้วพี่ต้องมีแบบสอบทำฟันอะไรอย่างงี้ไหมครับ
มีสอบทำเคสแต่ว่าตอนนี้ยังแบบยังไม่ถึงเวลาเพราะว่าแบบตอนนี้ก็เพิ่งลงคลินิกปีแรก ก็แบบว่าเก็บเคสทำคนไข้ไปก่อนเอาแบบว่าใกล้
อ๋อ ก็คือ ทำคนจริงๆเลย
ใช่ใช่ก็ตอนนี้ก็อุดฟันหินปูนอะไรพวกเนี้ย
อยากไปอุดฟันเลยอะฟันเจมเป็นรูอยู่แล้วเนี่ย
<laughs> ได้นะอุดฟันได้อยู่นะถ้าไม่อยากโดนก็ต้องแปรงฟันไง <laughs> แปรงฟันไม่กินน้ำตาล
แปรงทุกวัน แต่ว่าฟันมันเป็นรูคือเหมือนเคยอุดไปแล้วพี่แต่อยู่ดีมันก็มาเป็นรูอีกไม่รู้เพราะอะไร
เป็นอะไรนะ
ฟันมันเป็นรูอ่ะพี่แบบคือเวลาหมอตรวจช่องปากหมอจะบอกว่าเรามีฟันผุอยู่ซี่นึงนะ
มันไม่ปวดหรอ
มันไม่ปวดนะพี่แต่ว่ามันจะรู้สึกรำคาญเวลามีเศษอาหารไปติด
มันแบบว่าเป็นสีเปลี่ยนสีไหมอะหรือว่าเป็นรูเปล่า
เป็นรูเปล่าๆปกติพี่
ๆข้างในเหรอ
ใช่พี่ซี่ข้างในตรงนี้เลย
อาจจะไม่ใช่ฟันผุก็ได้นะถ้าอย่างนั้นนะแบบว่าหรือว่าเราไปทำมันแตกหรือมันอะไรหรือเปล่าแบบว่าเรานอนกัดฟัน
มันเป็นเดี๋ยววาดให้พี่ดูดีกว่า
<laughs> ได้เลยตรงกลางคือตรงกลางคือ
ใช่ใช่มันเป็นรูแบบนี้เลยพี่แล้วก็เห็นเหงือก
อืม อ๋อเดี๋ยวนะ เห็นเหงือกออกมาจากตรงกลางใช่ไหม
ใช่พี่แต่เหงือกอยู่ข้างใน อ๋อพี่ตรงกลางมันเป็นรูแล้วมันมีสีน้ำตาลฟันผุ
ตรงกลางเป็นรูมันผุแหละมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่า คล้ายๆอย่างนี้ปะ ตรง อย่างเงี้ย หรอเป็นอย่างนี้ไหม
มันเป็นออกสีน้ำตาลอะพี่ตรงท้ายฟัน
มันน่าจะผุแหละถ้าอย่างนั้นนะมันเป็นมันไม่รู้สึกใช่ไหมอะ
หมายถึงรู้สึกยังไงพี่แบบ
ปานนะแบบเสียวปวด
ไม่เลยพี่
คิดไม่ออกอ่ะ
พี่อยู่ปี
อยู่ปีสี่ตอนเนี้ย
อันนี้เรียน5 ปีใช่ไหมครับ
เรียนหกครับ
โว้ว้าวงั้นถ้าสมมุติเจมส์จบพี่ก็ยังไม่จบมาสิ
ใช่ตอนนี้เจมอยู่ปี
ปีสองครับ
สองใช่ไหมใช่เอ้ยน่าจะจบพร้อมกันนะดิถ้าอย่างนั้นนะตอนนี้พี่ปีสี่ก็อีก2 ปีก็จบ
อ๋อใช่อุ้ย
ใช่
เราจะ congratulation พร้อมกัน
<laughs> ได้เลย <laughs> แล้วก็ไปต้องรีบไปหาหมอฟันด้วยนะเนี่ย ของเราอ่ะ
ได้เลยครับเฮ้ยพี่เป็นห่วงน้องเจมส์ด้วยน้องเจมส์ฟันผุ
มันก็ต้องเป็นห่วงสิฟันผุอ่ะ
โอ้ยคนน่ารักทำให้ฉันเหมือนคนที่ข้างรักไปหัดมาจากไหนฉันทนแทบไม่ไหวโอ้ babe อยากแต่งงานกับเธอแต่งงานกับเธอโอ้ยคนน่ารักเธอน่ะทำให้คิดถึงแต่เธอ ไม่ต้องเป็นแบบใครนะแค่เป็นตัวเธอพอแล้ว รักเธอที่เธอเป็นแบบนี้มาเขียวเรียบเลย